สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 ค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษกันนะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ หรือเขตปกครองพิเศษ คือการปกครองรูปแบบหนึ่งในประเทศไทยที่ปกครองแบบพิเศษ จะประกอบด้วยสภา ผู้ว่าราชการหรือนายก ซึ่งปัจจุบันในประเทศไทยจะมี2เขตการปกครองนะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษก็คือกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ โดยชาวกรุงเทพมหานครจะมีส่วนร่วมในการบริหารราชการแผ่นดิน โดยการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครค่ะ โดยแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น 50 เขตนะคะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะอยู่ในตำแหน่งคราวละ 4 ปีค่ะ และร่วมกันบริหารกับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครที่ผ่านการเลือกตั้งเข้ามาเช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะ เมืองพัทยาค่ะ เมืองพัทยาตั้งอยู่ที่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เป็นการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษเช่นกันนะคะ ชาวอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีจะเลือกนายกเมืองพัทยา ซึ่งอยู่ในตำแหน่งคราวละ 4 ปีเช่นกันค่ะ และบริหารร่วมกันกับสมาชิกสภาเมืองพัทยาที่ต้องผ่านการเลือกตั้งเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ ทีนี้งานสำหรับเรื่องนี้นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามว่า ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และผู้ว่าราชการจังหวัดอื่นๆในประเทศไทย แตกต่างกันอย่างไร ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และผู้ว่าราชการจังหวัดอื่นๆในประเทศไทย แตกต่างกันอย่างไร ตอบคำถามสั้นๆนะคะ เขียนลงในหลังปกใบงานค่ะ สวัสดีค่ะ